สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนพภูมิแซ่ตั้งผมเป็นพ่อค้าซื้อขายพลอยมาหลายสิบปีวันนี้ผมขอนำเสนอท่านผู้ชมนะครับก้อนพลอยทับทิมทั้งสองก้อนนี้เป็นของประเทศโมซัมบิกเป็นก้อนพลอยทับทิมธรรมชาตินะครับสีชมพูเข้มนะครับอมม่วงนะครับนะครับน้ำหนักก้อนนี้นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชม <coughs> นะครับหนักถึงหนึ่งโลสามขีดนะครับ หกพัน กว่ากะรัตนะครับแล้วข้อสำคัญนะครับเนื้อพลอยโปร่งใสนะครับพิเศษสุดตอนนี้นะครับนะครับ แล้วก้อนนี้นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชม น้ำหนักนะครับหนึ่งโลห้าขีดกว่านะครับ เจ็ดพันห้าร้อย กว่ากะรัตนะครับแล้วข้อสำคัญนะครับเนื้อพลอยก็โปร่งใสนะครับถึงก้อนใหญ่ๆนะครับนะครับที่ที่เขาโปร่งใสเช่นนี้ก็เป็นก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกที่มีชื่อเสียงก้อนพลอยเนื้อดีที่สุดในโลกคือก้อนใหญ่ๆนะครับหนักตั้งแต่ขีดหนึ่งห้าร้อยกะรัตถึงเป็นกิโลก็เนื้อพลอยโปร่งใสไม่เหนือประเทศอื่นทั่วโลกนะครับ ยี่สิบประเทศไม่มีโปร่งใสเช่นนี้นะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งของผมท่านนั้นนะครับก็เป็นหนักกิโลหนึ่งขึ้นไปนะครับนะครับนะครับอยู่ใน YouTube ผมนะครับมีมีเป็นร้อยก้อนนะครับแล้วก็สำคัญหนักตั้งแต่ขีดหนึ่งขึ้นไปนะครับห้าร้อยกะรัตนะครับถึงร่วมกิโลผมมีเป็นพันก้อนไม่มีที่ไหนจะเยอะเท่าผมนะครับนะครับเลยเฉพาะท่านผู้ชมนะครับต้องการเชิญไปเสริมบารมีนะครับหรือทำหลังเบี้ยหรือแกะสลักมาหาผมไม่ผิดหวังนะครับผมมีแบ่งปันนะครับแล้วข้อสำคัญหนักร้อยกะรัตขึ้นไปนะครับเอาไปทำหลังเบี้ยเนื้อโปร่งใสเลยนะครับสีชมพูหวานนะครับชัดเจนนะครับนะครับหนักตั้งแต่ร้อยกะรัตขึ้นไปถึงถึงร่วมห้าร้อยกะรัตคือหนึ่งขีดนะครับผมมีเป็นพันกิโลนะครับผมขายโลหลักพันเองนะครับเพราะฉะนั้นเรียนท่านผู้ชมไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งผมถ่ายไว้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับและสนใจนะครับก็โทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับแล้วข้อสำคัญนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมมาชมคลิปวิดีโอก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกทั้งสองก้อนนี้นะครับชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและข้อสำคัญใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google นะครับเลยเฉพาะพระปางต่างๆแกะด้วยราชาแห่งพลอยนะครับผมมีถึงสามสิบห้าองค์เลยเฉพาะก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติราชาแห่งพลอยก้อนใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google ก็มีหนึ่งรายการสี่โลเจ็ดขีดแล้วก็ก้อนพลอยทับทิมสตาร์ก้อนใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google อีกหนึ่งรายการนะครับแล้วก็แล้วก็รวมทั้งพระปางต่างๆอีกสามสิบห้ารายการเป็นสามสิบเจ็ดรายการอย่างเช่นพระปางต่างๆที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์เหยียนแท่นเจ้าแม่กวนอิมนะครับพระโพธิสัตว์ปางต่างๆนะครับมีถึงสี่องค์นะครับที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์แล้วก็พระพุทธก็มีสี่องค์นะครับปางต่างๆแกะด้วยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์แล้วก็องค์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 นะครับ พระสังฆจายก็ปางต่างๆหกองค์นะครับที่แกะด้วยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์นะครับแล้วเคยเฉพาะพระทิพเนตรนะครับมีถึงสิบแปดองค์นะครับปางต่างๆแกะด้วยราชาพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์อลังการมากนะครับแต่ละองค์หนักเป็นกิโลนั้นนะครับแล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวดนะครับอีกสององค์นะครับแกะด้วยทับทิมสตาร์แพงแพงญาติและไพลินสตาร์สององค์แล้วก็แล้วก็ยังมีเทพอายุยืนนะครับ แกะด้วยไพไพลินสตาร์นะครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกในองค์หลวงหมดมีถึงยี่สามสิบห้าองค์อลังการมากนะครับจะหาดูที่ไหนในโลกนี้นะครับผมรับประกันไม่มีเยอะเท่าผมนะครับไปดูเล่นใครเครียดเป็นบุญตาได้นะครับไปติดตามผมที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้ผมถ่ายไว้หกร้อยกว่าคลิปนะครับแล้วข้อสำคัญนะครับยังมีผ้าเก่าโบราณแกะด้วยหยกสีขาวสีเขียวสีเหลืองทองแพงๆย่าบองค์หนักร้อยโลเศษๆร่วมร้อยโลนะครับแถมประดับด้วยยมเนียการรอบองค์ทั้งฐานประเมินค่าไม่ได้อีกหลายสิบองค์แล้วก็ยังมีพลอยที่มีเดือบดวงตาที่สามมหัศจรรย์อีกอีกที่หาดูที่ไหนในโลกนี้ไม่มีเนื้ออ่อนเนื้อแข็งนะครับล้วนทั้งจี้ลูกปัดโบราณที่เบ็ดทุกชิ้นทุกก้อนเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับไปติดตามชมดูได้และข้อสำคัญนะครับเรียนท่านผู้ชมเมื่อไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งท่านรู้จักมหาเศรษฐีหรือพิพิธภัณฑ์ที่ไหนนะครับ นะครับช่วยติดต่อสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google ให้ผมนะครับโดยเฉพาะพระพันต่างๆแก่ด้วยราชาพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์สามสิบห้าองค์และก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกและทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกสองรายการสามสิบเจ็ดรายการผมให้ สามเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ได้เงินมหาศาลนะครับเพราะของทุกอย่างของผมประเมินค่าไม่ได้นะครับ <coughs> แล้วข้อสำคัญนะครับ ท่านติดต่อสำเร็จท่านก็ได้บุญนะครับเพราะมีคนมาเชิญสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google ทั้งสามสิบเจ็ดอย่างนี้นะครับผมจะนำส่วนหนึ่งไปต่อยอดสร้างโบสถ์ท่านก็ได้ร่วมมหากุศลแล้วก็ได้เงินใช้นะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับนะครับแล้วไม่เข้าใจเลยโทรปรึกษาผมได้เบอร์ศัพท์ติดต่อผมนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้าและ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่นะครับผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับนะครับเรียนผู้ชมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้ไม่ผิดหวังนะครับนะครับ นะครับไปดูเล่นใครเครียดนะครับไม่ต้องเสียเงินนะครับได้ดูสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเมื่อถาม Google เลยเฉพาะผ้าปานต่างๆแก่ด้วยราชาพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์และก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกและก้อนพลอยทับทิมสตาร์ ซึ่งหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับไปดูเล่นเป็นบุญตาได้นะครับนะครับส่วนก้อนสองก้อนนี้นะครับทับทิมธรรมชาตินะครับถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกทั้งสองก้อนส่วนหนึ่งของผมเท่านั้นเองนะครับติดตามดู YouTube ผมได้นะครับและชอบใจอะไรก็โทรศัพท์นัดผมดูของจริงได้นะครับผมจะบอกบริษัทติดต่อผมอีกครั้งนะครับบริษัทติดต่อผม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ นะครับผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ